ชีสนะ อืม หืม โอ้โหย หืม มันหน้าตาแบบดูอร่อยมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup กันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มี makeup แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงกักตัวทุกคนก็เลยลองทำช่องกินดูบ้างแม้แต่ก็คือแบบไลฟ์สไตล์ช่องเรากับการกินอ่ะคือแบบห่างกันมากนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้เรามีกล้อง2ตัวนะทุกคนก็จะมองกล้องนี้ด้วยนะ ช่วงนี้แบบอยากหาอะไรมาทำบ้าง เพราะว่าคลิปไม่ค่อยจะมีอะไรจะทำมันทุกคนก็เลยมาลองทำช่องกินดูบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนดูหรือไม่มีคนดูยังไงทำเหมือนเดิมค่ะอยากทำนะคะอ่ะโอเค กินกันเลยจ้ายำแซลมอนน้ำยำแบบแซ่บมากทุกคน อันนี้คือแบบเพิ่งใส่น้ำยำแบบสดๆร้อนๆนะคะ มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะมีความแบบเก้อๆกังๆ ยังไม่ได้แบบถนัดกับช่องกินเท่าไหร่ อุ้ยแล้วดูแซลมอนแบบสดมากทุกคน นะคะโอ้โหแล้วน้ำก็คือแบบ
ชุ่มฉ่ำมาก
ชุ่มฉ่ำ โอ้โหหืม หืม
อุ้ย
อ๋อ
อืม
หืม
ดีมาก
ดีมากแซลมอนคือแบบดีมากแล้วแบบช่วงนี้นะมันจะเป็นช่วงแบบพุงมันใช่ไหมอันน่ะ
อันนี้เป็นพุง
แล้วมันจะมีความแบบ
ท้องมัน
แทรกมันนะแบบเนี้ย
มันจะมันกว่า
ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยครับ ดูกินนะคะวันนี้
กินไงกินอย่างเดียวเลย
ใครเปิดใครกำลังกินกับข้าวกำลังกินข้าวอยู่ก็เปิด ปกติเป็นคนที่แบบ ดูไปแล้วก็กินไปเนาะหาเพื่อนกินข้าว
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดตอนตีสองตีสามก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นประจำคลิปกินเนี่ยชอบขึ้นมาแบบตอนกลางคืนแล้วดิฉันก็ยังไงหิวโอ้ย ดีมาก มีผักด้วยวันนี้ นี่ ผักคอส สลัดคอส สองคือกินผักไม่เก่ง เท่าพี่สาว พี่สาวกินผักเก่งกว่า แล้วก็นี่ สาหร่ายนะคะ เธอกินกับโชยุ
เดี๋ยวเราจะลองเอาใส่ผักดูแล้วกันนะว่ากลัวไหม ดูดิ
แล้วชิ้นแบบหนาสะใจมากอ่ะ
เราต้องใส่น้ำแบบฉ่ำๆเว้ย นี่ครับ
โอ้โห
ไป
มันหน้าตาแบบดูอร่อยมากเลยอะ แล้วดูดิ เดี๋ยวลองกินกับสาหร่ายปลาร้าน้ำปลาร้ากินกับสาหร่าย <laughs> นี่ค่ะ ห่อเข้าไปสาหร่ายแบบชิ้นใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆถ้ามีข้าวด้วยนะจะดีมาก
เราลองกินกับอันนี้กันเดี๋ยว อันนี้เป็นน้ำ
โชยุ
โชยุที่เราใส่วาซาบิเข้าไปแล้วนะ
ใช่
ก็จะลองกินกับอันนี้ดู อันนี้ลองกัน
นี่ ชิ้นใหญ่ๆ ทุกคน ถ้ามีแบบไม้นี่เนาะเขาเรียกนะ ASMR ใช่ไหม ให้มันได้ยินเสียงแบบกัด
เสียงเคี้ยว
นี่นะคะ คือเราทำเองที่บ้านอะเราหั่นใหญ่ได้ไงแล้วมันก็แบบคำใหญ่สะใจ
ใช่ เต็มปากเต็มคำ
ดีมาก แล้วกินใส่นี้จะดีมากเลย กินตามไม่ได้
ดี
ดี ดีมาก นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ค่ะ ท้องเน้นๆ ไปควักเข้าไป ปึ๊บ
เขาผักของปักกอดด้วย
กินตามเลย นี่
ราดเพิ่มไปหน่อย เพื่อความชุ่มฉ่ำ นะครับ
เป็นวันของแซลมอนเป็นไง
ไปเลยจ้ะ
ว่าทำเอง ลืมบอกว่าอันนี้คือพี่สาวแท้ๆนะหน้าตาเหมือนกันไหม เหมือนนะ แต่คือคนละหมอ วันนี้ก็คือต้องแบบต้อนรับเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีคนดูเพิ่มขึ้นมาเยอะๆเนี่ย จะทำอีกสักหนึ่งช่องจะทำอีกหนึ่งคลิป คลิปต่อไปนี่หน้าพี่สาวไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ใช่ไหม ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไป
ไม่เหมือนแล้ว ต้องไปเพิ่มซีรีส์ใหม่
เพิ่มเติมนะคะ โอ้ย มาชนสักหน่อยไหม ชนสักหน่อยไหม
Cheers
มาเฉียบ
ผมยังไม่ได้กินสาหร่ายเลยขอกินหน่อย เป็นยังไงอ่ะ ว่าเข้ากว่าแซลมอนดองไหม เข้ากว่าไหม
รอบหน้าทำไหม
แล้วคุณไม่ได้แต่งหน้าเลยอยากแจมมากเลย
มา
เออแต่ตอนนี้ก็ไม่แต่งหน้าเลยกันเลยเบา
นี่ก็ไม่แต่งหน้านี่เบาๆ
ตรงเลยเนี่ย
ๆเนี่ย
โตจริงดิ คิ้วคมเชียว
นี่ทุกคนโอ้โหดูแบบ
ชิ้นนี้ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากเลยอะ
ชิงลีน่ะ ลีน่ะ ข้างบน
หรือว่าแม่หนู
ดี ดีมาก
ยูลินอยู่ไหนอะ
มองแต่กล้องนี้ไม่ได้มองกล้องนี้เลย
นี่อยู่ใกล้ไง
เพราะมันใกล้ไง โคตรดีอ่ะ
กินผักชีมากเลยอะ
ผักอันเนี้ยเขาไม่ผักนะ
ผักชีฝรั่ง
แม่งโคตรเข้ากับยำมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นยำอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง
เรา
แผ่นแบบ
สองคนกินกัน
บอกร้อน
ตามได้เนี่ย
ตะเกียบเอาตะเกียบคีบแก้ม
เก็บไปไหน
มาแก้มโคตรเข้ากันเลยอ่ะ
ไฮ มาขอแจม มาขอแจมนะคะเห็นแบบ
น่ากินเลย
กินได้เลยใช่ปะ
มีผัก
แต่ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่
มีคอร์สปะ
มีคอสเปื่อยๆ
มีอะไรเหมือนเนี้ย
ไม่คอร์สเหรอเนี่ยมันดูแห้ง
แม่
ดูน้ำยำอ่ะ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
ฮะ ไม่รู้อยู่กับนี้
ขออนุญาตแบ่ง นี่นะคะ
อยากนั่งกับแม่แก้ม
นั่งกับแม่
เดี๋ยวแม่นั่งฝั่งนี้ไม่เห็น
กินแบบสไตล์เกาหลี
จิ้มหน่อย
จะถ่ายให้
เนี่ยแม่
แซ่บมาก
ยังเลย
ยังไม่ได้กิน
โคตรปลอมเลย
ปลอมอ่ะ
แม่ปลอมสุดแล้ว
อันนี้ แกงกันเอง แกงกันเอง
แม่ยังไม่ได้กินเลยแม่บอกว่าแซ่บมากแม่โคตรปลอม อย่างเงี้ยแหละแม่แบบ
แม่คอนเทนต์
แม่ทำคอนเทนต์
อยาก
มาทุกคนคนละชิ้นมาเราก็ชนกันมาชนกัน
เราจะมาชนกันดีกว่า
มาแม่คนละชิ้น
อันนี้ทุกคนเรา
ช
เชีย
น
ร์
แซ่บเวอร์
เป็นหนู สายใหญ่
คำนี้กินไม่หมดทั้งอันจริงๆใหญ่มาก
มันใหญ่จริง
ดีมาก
อ๋อมันก็กินนะมันกินสาหร่าย
อืม
หมดแล้วสาลายแล้วแค่นิดเดียว
ไปเอามาใหม่ปะหมดแล้ว
มันถุง
ไปแม่หยิบให้
เราต้องตัดกันนะ มันจะจัด
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตกินให้หมดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ชอบให้นิ้งมาทำคลิปกินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ ถ้าใครอยากให้นิ้งทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย